สบายดีสบายดีเมื่อทุกคนเนาะมื้อนี้มาพบกับน้องอูอีกแล้วพบกับช่องน้องอู่ล้องชานตอนนี้อูอยู่หน้าเฮือนเนาะบรรยากาศกะเศร้าๆอูอาบน้ำอีหยังแล้วแต่ว่าอูบ่ได้แต่งหน้าเด้ออูแบบหน้าสดๆเลยเนาะวันนี้อูกะสิมาเว้าเรื่องอ่าวัดให้ทุกคนฟังเนาะว่าเออวัดมีความคืบหน้าไปฮอดไสแล้วยังต้องเฮ็ดหยังอีกแล้วก็เออเงินยังเหลือเท่าใดที่แบบเพิ่นอ่า อ่าบัดอันเป็นปัจจุปัจจัยศรัทธามาเนาะมื้อนี้อูก็สิมาเล่าให้ฟังเพราะอ่าญาติทุกคนก็สิว่าเออบ่เห็นน้องอูไปถ่ายวัดเลยจักความคืบหน้าไปฮอดไสแล้วอีหยังจังใดเนาะอ่าก็คือช่วงนี้เป็นช่วงที่แบบว่าคนที่ติดเชื้ออยู่ลองแจ้งหั้นนะที่อยู่เมืองลองแจ้งหั้นนะมาพัวพันกับคนอยู่ในบ้านน้องอูเนาะก็เลยแบบว่าเฮ็ดให้อ่าครอบครัวสองครอบครัวหั้นได้ถูกกักตัวแล้วก็คนในหมู่บ้านน้องอูก็บ่สามารถออกไปไสมาไสได้คันถ้าไปก็ต้องแบบได้ขออนุญาตแล้วก็ใส่ผ้าปิดปากหนาๆถึงจะออกไปได้เนาะเพราะว่าเนื่องจากว่าความย้านเนาะแต่ว่าเมื่อวานนี้เพิ่นก็มากวดแล้วก็เมื่อวานนี้ผลออกแล้วเนาะทั้งสองครอบครัวก็ผลเป็นลบเนาะแต่ว่าก็ต้องกักตัวอีกสิบสี่มื้อเพื่อย้านเชื้อมันยังบ่ทันออกหั้นนะก็เลยแบบต้องกักตัวไปอีกซี้นะทุกคนเห็นน้องอูเป็นหวัดนี่บ่ต้องแปลกใจเด้อเพราะว่าน้องอูเป็นภูมิแพ้เนาะแบบเวลาฝนตกอากาศเย็นๆหน่อยนึงแล้วก็คือจะเป็นหวัดเลยซี้นะ <laughs> จะเป็นหวัดเลยเนาะ วันนี้น้องอูก็สิมาเว้าให้ฟังสิ่งที่ยังต้องเฮ็ดก็คืออ่าเฮ็ดฮาวระเบียงเนาะเฮ็ดฮาวระเบียงแล้วก็เฮ็ดพญานาคพญานาคอันเฮ็ดอยู่อ่า หกอ่าสามคู่เนาะมีอยู่หกตัวเนาะแต่ว่าคู่หนึ่งหันเป็นคู่อ่าของอ่าศรัทธาทางตุแล้วก็กุ๊กกิ๊กเนาะแต่ว่าอีกสองคู่หันละแม่นเป็นศรัทธามาจากทางน้องอู้เนาะเป็นทางแม่ไลและก็แม่พลอยเพชรคำวงศาเนาะที่แบบว่าเพิ่นอ่าเพิ่นอ่าเป็นอันเจ้าศรัทธามาเนาะส่วนอ่าแล้วก็กระเบื้องหันปูแล้วเรียบร้อยทุกอย่างจ่ายเงินอีหยังทุกอย่างเรียบร้อยหมดแล้วเนาะทุกคนก็คือห่วงกระเบื้องกันไปแล้วเนาะบัดนี้ก็ยังอ่า ระเบียงแล้วก็ยังพญานาคแล้วก็ยังเสาเนาะยังเสาในอารามที่ต้องตกแต่งหั้นนะเออยังเสาในอารามที่ต้องตกแต่งหั้นแล้วก็ยังแต้มรูปเทิงเพดานเนาะแต้มรูปเทิงเพดานแล้วก็ยังอ่าแต้มรูปฝาผนังแต้มรูปฝาผนังแล้วมื้อนี้เนาะก็มีอ่าแม่ไลทางแม่ไลและก็ทางอ่าอ้ายอ่าน้องอูจดไว้อยู่เนาะน้องอูย่านน้องอูลืมน้องอูก็เลยแบบเป็นคนที่มักจดไว้เนาะเพราะว่าย่านลืมมีอ่าแม่ไลแล้วก็มีอ้ายเจมเนาะน่าจะเป็นอายเนาะน่าเขียนเจมน่าจะเป็นผู้ชายเนาะอ่ะขออนุญาตเอิ้นอายเนาะไอ้เจมเนาะที่เพิ่นอ่า ที่เพิ่นอ่าแพร่ปัจจุปัจจัยมาก็คือไอ้เจมอยู่สามร้อยดอลลาร์เนาะมื้อนี้เนาะแล้วก็แม่ไลอยู่ร้อยดอลลาร์ แล้วก็สิมีทางอ่า อ่าแม่พลอยเพชรคำวงศามาอีกเนาะแต่ว่าเพิ่นยังบ่ทันได้อ่า อันเพิ่นยังบ่ทันได้มาเทื่อเนาะแล้วก็ตอนนั้นมีไอ้เล็กเด้เนาะที่เพิ่นจองเสาเนาะทุกคนที่เพิ่นจองเสาเนาะ อ่ามีไอ้เล็กอีกเสาห้าต้นเนาะสามร้อยดอลลาร์เนาะแล้วก็มีอ่าศรัทธาจากไอ้พงทางประเทศไทยอีกเนาะทุกคนเนาะเพิ่นจองเสาในอารามที่ตกแต่งเสานะอีกสี่ต้นเนาะแล้วก็มีทางอ่าแม่ไลอีกเออแม่พลอยเพชรคำวงศาอีกเนาะที่เพิ่นอ่าจองอ่า จองเสาสองต้นเนาะประมาณนี้เนาะแต่ว่าเงินหันอ่าเงินหันกะอู้กะมีไว้แล้วเนาะแต่ว่ายังบ่ทันได้จ่ายออกเทื่อกันเนื่องจากว่าสร้างเพิ่นยังบ่ทันมาเฮ็ดเนาะแต่ว่ามื้อนี้แหละได้ยินพ่อกุ๊กกิ๊กเมื่อวานนี้อู้ไปเล่นเกมอยู่ในบ้านได้ยินพ่อกุ๊กกิ๊กว่ามื้อนี้เพิ่นจะมาลิ้นเออเพิ่นจะมาลิ้นซะดิเพิ่นจะมาบ้านเนาะเพื่อว่าจะมาอ่าเฮ็ดอ่า ก่อสร้างอีหยังภายในวัดนี่แหละเพราะว่าเพิ่นมาแต่ลองแจ้งแต่ว่าเพิ่นก็แบบบ่ได้อยู่ในกลุ่มเสี่ยงหั้นนะเพิ่นบ่ได้อยู่ในกลุ่มเสี่ยงแล้วเพิ่นก็สิมามาหลังจากนั้นแล้วก็ เพิ่นสิมาแล้วเพิ่นก็สิแบบอยู่บ้านน้องอู้เลยเฮ็ดเฮ็ดเวียกอยู่ในวัดนี้บ่ออกไปไสเลยสองสามเดือนนะเพราะว่าในการจะเฮ็ดวัดในครั้งนี้ก็คือแบบว่าต้องใช้เวลาต้องใช้เวลาโดนประมาณอ่าสองเดือนหรือสามเดือนหลังจากนั้นถึงจะแบบแล้วเนาะหลังจากนั้นถึงจะแล้วก็เลยเพิ่นก็เลยว่าสิมาอยู่แล้วก็แบบว่าบ่บ่ไปไสเลยสิหั้นนะแต่ว่าเงินที่อ่าเงินที่แม่ไลฝากมาเงินที่อีหยังหั้นแม่นอู้จะเก็บเมียนไว้ในบัญชีธนาคารไว้เนาะแบบถ้าแบบว่าอ่ามื้อใดที่แบบว่าสร้างอันเฮ็ดเวียกแล้วตามจุดประสงค์ของเฮาตามทุกอย่างที่แล้วภายในวัดทันเลยอ่าตามห่วงของแม่ไลที่เพิ่นอ่าเป็นเจ้าศรัทธามาแล้วอู้เป็นคนเก็บเงินไว้อู้ถึงจะไปจ่ายเงินให้นายสร้างเนาะเพราะว่าเนื่องจากว่าอย่างเนื่องจากว่าอ่ายาพ่อเพิ่นหันเพิ่นบ่เพิ่นจะบ่รับเงินเนาะเพิ่นจะบ่รับเงินเป็นคนจ่ายเนาะเพิ่นบอกน้องอู้ว่าเพิ่นนะเฮ็ดบัญชีบ่เป็นเพิ่นว่าสิเพิ่นเฮ็ดบัญชีบ่เป็นเพิ่นก็เลยแบบบ่จับให้น้องอู้หันเป็นคนจับเงินละเวลาอ่าสร้างเฮ็ดนี้เฮ็ดนี้แล้วละเพิ่นจะโทรให้น้องอู้หันไปจ่ายเงินแล้วก็ให้อู้หันไปเบิ่งนำประมาณนี้เนาะก็ประมาณนี้ <laughs> ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่อ่าอยู่บ้านอู้ก็น่าจะบ่ได้ไปใส่คาถาสร้างมาอีหยังอู้ก็สิได้ไปเบิ่งนำเพิ่นแล้วก็ถ่ายคลิปอยู่บ้านไปหันไปนี่มื้อใดว่างแล้วก็จะเข้าวัดมื้อใดบ่ว่างแล้วก็น่าจะบ่ได้ไปประมาณนี้เนาะทุกคน กะอู้ก็พยายามเนาะเฮ็ดบัญชีให้มันแบบรอบคอบที่สุดหั้นนะเงินทุกกีบทุกอัดก็คือเฮ็ดอ่าอู้ก็จะเอาใจให้หมดทุกกีบทุกอัดแบบว่าอ่าให้เพิ่นทุกกีบทุกอัดเลยแบบบ่ได้แบบมีแบบเล็กๆน้อยๆอันเดอบ่เลยเนาะคันแบบเออเพิ่นแบบว่าเพิ่นฝากมาแล้วเพิ่นให้เฮาเท่านี้เท่านี้อู้ถึงจะรับเนาะคันถ้าแบบนั้นเพิ่นอู้ก็จะบ่รับเนาะจะเอาเงินแบบเฮ็ดวัดหมดเลยเนาะอันนี้ก็อู้ก็บ่คิดว่าตัวเองจะแบบว่าได้มาเป็น <laughs> แบบว่าอีหยังวะคืออู้กุ๊กตุ๊กกับกุ๊กกิ๊กเนาะที่กับแม่กุ๊กกิ๊กเนาะที่แบบว่าอ่าไปแบบว่าอ่าเบิ่งวัดแล้วก็เป็นแบบไปจ่ายเงินจ่ายคำอีหยังอีหยังอะนะแต่ว่าอู้กับแม่กุ๊กกิ๊กหรือว่าตุ๊กกับกุ๊กกิ๊กกับแบบบ่มีความคิดเลยว่าตัวเองจะได้มาแบบว่าอ่าซื้อนั่นซื้อนี่เป็นอ่าแบบว่าเป็นตัวแทนเป็นสะพานบุญมาอ่าสร้างวัดสร้างวาอู้บ่เคยคิดถึงตรงนั้นเลยแต่ว่ามามื้อนี้ก็เพิ่นแบบไว้เนื้อเชื่อใจอู้สิอู้ก็สิพยายามแบบเฮ็ดให้มันออกมาดีที่สุดให้เท่าที่อู้เฮ็ดได้เนาะก็ขอขอบใจทางอ่า เอฟ ซี ทางประเทศไทยและก็แม่ไล ครอบครัวแม่ไลเคฮอแล้วก็ครอบครัวอ่าเอื้อยพลอยเพชรเขาอ่าแม่พลอยเพชรคำวงศาแล้วก็ทุกๆคนที่อ่าเป็นศรัทธาบริอ่าบริจาคเงินมาช่วยวัดของบ้านน้องอูในครั้งนี้เนาะซึ่งคันถ้าบ่ได้อ่าทุกคนที่แบบช่วยเหลือมาวัดของบ้านน้องอูก็คือจะบ่มีกะโหลกงามๆไว้นั่งแล้วก็สิบ่มีอ่าการสร้างสาวัดที่งามๆคือวัดบ้านอื่นเนาะเพราะว่าเนื่องจากว่าวัดบ้านน้องอูนี้เป็นวัดครอบครัวหมู่บ้านของน้องอูเป็น หมู่บ้านที่แบบว่าพออยู่พอกินบ่ถึงขั้นกับรวยเนาะพออยู่พอกินแล้วก็แบบบ่สามารถที่แบบจะเอาเงินไปจุนเจือหรือว่าบูรณะวัดอีหยังได้นะแต่ว่าอ่ามีอ่าคนมีแม่ไลแล้วก็มีทุกคนที่ใจบุญแล้วก็มีเอ้ยพลอยเพชรคำวงศาแม่พลอยเพชรคำวงศาทุกคนที่มาอ่าช่วยเหลือในครั้งนี้หรือว่าเป็นเจ้าศรัทธาในครั้งนี้เฮ็ดบุญนำกันน้องอูก็ขอให้ทุกคนแบบอยู่ดีมีแฮงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีเด้อขอให้แบบร่ำรวยร่ำรวยเนาะ ตอนนี้อูก็รอท่าให้มันครบสิบสี่มื้อประมาณท้ายๆเดือนอูอาจจะได้ขึ้นเมืองเวียงเนาะทุกคนเนื่องจากท้ายเดือนนี้อ่าเป็นมื้อวันฮับไปประกาศของน้องสายน้องอูเนาะแต่ว่าอาจอูอาจจะบ่ได้ไปฮับไปประกาศอยู่แบบอ่าในวิทยาลัยของน้องสายเนาะอูอาจจะแบบว่าไปอ่าไปกินข้าวอยู่เฮือเนาะที่อยู่เวียงจันทน์เนาะเพราะว่าอ่าอ้ายของน้องอูฮั่นมีบ้านอยู่เวียงจันทน์แล้วอ่ะก็บ่ได้เป็นเฮือบ้านหลังใหญ่ทุกคนเป็นบ้านหลังน้อยๆเดี๋ยวอูไปอูจะรีวิวให้เบิ่งเด้อว่าเออบ้านหลังนั้นอันที่ไปที่มามันแนวใดที่อยู่เวียงจันทน์แล้วน้องทรายอยู่แนวใดที่อยู่เวียงจันทน์ได้เช่าหออยู่บ่อีหยังบ่สินะแต่ว่าเดี๋ยวนี้น้องอ่าสิไปรีวิวให้เบิ่งเนาะเป็นบ้านอ้ายเนาะทุกคนอ้ายก็น่าจะอนุญาตให้รีวิวมั้งไปสุดแล้วนี่บ่ได้อ่ะรีวิวอีหยังเพราะว่าบ่ได้ถามอ้ายเนาะว่าเอออนุญาตให้รีวิวบ่จังซี้อูจะแบบห่วงความเป็นส่วนตัวสุดๆเลยเนาะทุกคนแบบเป็นอ้ายหรือว่าเป็นอ้ายเป็นน้องคือกันคันถ้าแบบว่า อ้ายกับน้องแบบบ่พอใจเข้าคลิปหรือว่าแบบบ่บ่อยากเข้าคลิปสินะอูก็บ่ได้อูก็บ่ได้แบบว่าอาจจะบังคับให้มาเข้าได้แต่ว่าอ้ายโชคดีที่แบบว่าอ้ายกับน้องสายหันเป็นคนที่แบบ friendly แล้วก็เข้าใจในสิ่งที่น้องอูเฮ็ดเนาะเขาจะเขาเจ้าก็เวลามาเขาเจ้าก็จะเข้าคลิปนำสินะแต่ส่วนหลายอ้ายก็คือบ่ค่อยมีเวลาอ้ายอ้ายบ่ค่อยมีเวลาอ้ายเฮ็ดเวียกประจำเนาะแล้วก็ อันเฮือนหันเป็นเฮือนของอ้ายเนาะแล้วก็ดินหันเป็นดินสิซื้อจังใดอีหยังจังใดเดี๋ยวอูสิไปรีวิวให้เบิ่งเนาะแล้วก็สิพากันไปกินข้าวกินน้ำนำครอบครัวอ่าอยู่เวียงจันทน์เนาะคือพ่ออยู่เวียงเนาะแล้วก็พาอูพ่อสิมาฮับเอาอูกับแม่แล้วก็อูสิชวนตุ๊กกับกุ๊กกิ๊กไปเด้เนาะไปอ่าไปเวียงเนาะไปเวียงไปอันกินข้าวพาตุ๊กไปเลาะเวียงหน่อยนึงเนาะแต่ว่าอาจจะบ่ได้ไปเลาะแบบ อ่าไกลๆอีหยังอาจจะไปเลาะเขตนอกๆบ่อนที่แบบอ่ามันบ่เป็นชุมชนเนาะเนื่องจากโคย่านโควิดแด่เนาะอ่าการไปในครั้งเดือนท้ายเดือนนี้อาจจะได้ไปหาตุ้ยนำเนาะเพราะว่ากะได้ลมลมตุ้ยอยู่อ่ะตุ้ยก็บอกว่าเออคันได้มากับมาแว่อีหยังสินะซึ่งตุ๊กกับกุ๊กกิ๊กกะอยากไปลิ้นอยากไปหาตุ้ยอยู่เนาะกะสิพาน้องๆไปหาตุ้ยเนาะ อาจการไปครั้งนี้อาจจะได้ไปอ่าอูถึงว่าพ่อฮั่นจะมาส่งแม่กับตุ๊กกับกุ๊กกิ๊กกับป้าแล้วอูบางเทื่ออูอาจจะอยู่เวียงจันทน์ต่อเนื่องจากว่า อู่สิลกเขี้ยว เออ อู่สิลกเขี้ยวแล้วอู่กะสิอัน ไปปีนภูเนาะ อูนัดกับโต้ยไว้เนาะ แล้วก็นัดกับเขาไอ้มาดไว้เนาะ บ่ฮู้ว่าไอ้มาดท่านจะพักเวียกได้บ่ เพราะว่า ไอ้มาดเฮ็ดเวียกประจำแล้ว อ่า พักเวียกค่ะ สูงสุดมีแค่สองมื้อ แล้ว เออ ซึ่งอูนี่แบบบ่มีเวียกประจำแล้วก็แบบไปใส่มาใส่สบายกับเออโต้ยก็ออกเวียกประจำแล้วก็เลยไปใส่มาใส่สบายแต่สำหรับไอ้มาดก็คือยังเฮ็ดเวียกประจำอยู่ หรือสิงงกันเนาะไอ้มาดไอ้ไผไอ้มาดก็คือตากล้องเก่าอูสมัยที่อูเริ่มเฮ็ดคลิปแรกๆคนที่เป็นตากล้องให้แล้วก็คนที่เป็นอ่ะเกือบว่าทุกสิ่งทุกอย่างเบื้องหลังซ่องให้เลยเนาะทุกคนแบบไอ้มาดนี่เป็นคนที่แบบว่าเบื้องหลังซ่องให้เนื่องจากว่าอ่ะเวลา เวลาสายซากกล้องเพไอ้มาด ซื้อให้แด้ให้ไอ้มาดไปซื้อให้เวลาแบตเสื่อมกล้องอันนี้แบบแบตโทรศัพท์เสื่อมอีหยังหรือว่าเออแบตแบตโทรศัพท์เสื่อมแบตกล้องเสื่อมอีหยังให้เราไปซื้อให้แล้วก็เวลาอยากได้เสื้อชูชีพก็ให้เราไปซื้อให้ทุกอย่างคือแบบเบื้องหลังของซ่องอีหลีแบบอยากได้อย่างก็คือแบบโทรให้เราซื้อให้แล้วให้เราฝากมาให้นะคะถ้าบ่มีเราก็คือแบบว่าซ่องก็จะบ่มาไกลขนาดนี้เนาะแต่ว่าไอ้มาดก็มีซ่องเด้อทุกคนเข้าไปติดตามซ่องเราได้เนาะชื่อว่าชามา Channel เดี๋ยวอูขึ้นให้เด้อเดี๋ยวอูขึ้นให้แล้วก็ แล้วก็ถ้าไปนี่อาจจะได้อ่าไปกางเต็นท์นอนเนาะเพราะว่านัดกับไอ้มาดกับโตยน่าจะไปประมาณกัน สามสี่ คนนี่แหละเดี๋ยวผู้หญิงน่าจะเป็นอู้คนเดียวคือเก่าแหละแต่ว่าบ่เป็นอย่างเนาะอ่าไปแล้วก็สิไปอ่ากางเต็นท์อีหยังนอนประมาณคืนหนึ่งนี่เนาะเพราะว่าอ่าเดี๋ยวอูมีเซอร์ไพรส์เนาะทุกคนเดี๋ยวอูมีเซอร์ไพรส์หลังจากที่ไปเวียงจันทน์แล้วเขาจะได้อีหยังมาเพราะว่าอูซุ่มมาดนแล้วเพราะว่าอูซุ่มเก็บเงินมาดนแล้วกับของของสิ่งนี้เนาะหลังจากที่เห็นของหมู่เอามาใช้แล้วอูก็มีความรู้สึกว่าโอ้โหมักขนาดเลยก็เลยตัดสินใจซื้อเนาะแต่ยังบ่บอกว่าแม่นอีหยังเนาะ <laughs> หลังจากที่โตยมาแล้วอูได้ใช้ของโตยแล้วอูรู้สึกมักแล้วหลังจากนั้นอูก็สิซื้อเนาะแต่อูบ่ทันบอกว่าแม่นหยังแต่ว่าอูเว้าไปนี้ทุกคนน่าจะฮู้ละตี้ <laughs> เป็นงงๆว่า <laughs> อูนี่งงตัวเองนะแต่อันนี้เนาะทุกคนเนาะอูกับเอาเว้าอ่าเรื่องวัดคร่าวๆให้ฟังประมาณนี้เนาะเพราะว่าเพิ่นหากระปูกระเบื้องแล้วส่วนอันอื่นก็คือยังบ่ทันแล้วเลยแต่ว่ามีใบเซ็นสัญญอกสัญญาอีหยังกันคักแน่ทุกคนกับนายสร้างเนาะนี่ อันนี้เป็นใบเซ็นสัญญากันคักแน่กับนายบ้านนี่มีกาจำอีหยังจบเจือเนาะมีลายเซ็นของพยานของอูของแม่จันของแม่จำปีของ อ่ายาพ่ออืมแล้วก็ของสร้างอีหยังเซ็นสัญญาครั้งแน่เนาะเพราะว่าเขาเฮ็ดอีหยังเขาต้องมีสัญญากันครั้งแน่เพราะว่าถ้านายสร้าง อ่าลบหนีอีหยังไปเขาก็สามารถอันนั้นได้หันนะแบบเพิ่นก็บ่ลบหนีดอกแต่ว่าคือคนเฮาฮู้หน้าบ่ฮู้ใจเนาะกันดีกว่าแก้มันแย่แก้บ่ทัน <laughs> ประมาณนี้เนาะซึ่งในคลิปวิดีโอนี้อูกับศิลาทุกคนไปก่อนนะฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องอูในคลิปต่อไปเด้อช่วงนี้กะอยู่บ้านชิวๆบ่ชิวแหละคิดอย่างบ่ออกอะช่วงนี้ <laughs> บ่ค่อยชิวปานใดว่าว่าว่าชิวๆแต่แท้จริงอะบ่ชิวเนาะคลิปวิดีโอนี้อูก็จะลาทุกคนไปก่อนนะฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้อูในคลิปต่อไปเด้อบ๊ายบาย